ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe
อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
โอ้ยทำไมยิ้มกว้างจัง
อ้าวคุณขากว้างขากว้าง
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ ใครๆก็หันมาใส่ใจตัวเองพอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บก็ต้องนึกถึงผู้ชายคนนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่านอกจากของดีแล้ว ราคาดีตลอดเลยค่ะคนนี้สวัสดีค่ะพี่ปอ
สวัสดีครับพี่เบนครับสวัสดีครับพี่ย่าครับ
สวัสดี
โปรวันนี้เป็นอะไรไม่ได้นอกเหนือจาก สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เนาะ
ค่ะ
ช้อปปิ้งกันแบบยาวๆ แล้วนี่น่าจะเป็นรายการช่วงบ่ายละ
ค่ะ
ในการช้อปปิ้งสินค้า สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เนาะขออนุญาตเท้าความคำว่า สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ก่อนมันคือมหกรรมแห่งการช้อปปิ้ง
ใช่
เราจะเจอกันส่วนมากคือบนโลกออนไลน์
ค่ะ
ทั้ง Facebook ไอ จี TikTok หรือหลาย ๆ โปรแกรมพร้อมใจกันลดราคาเยอะมาก
ค่ะ
บนหน้าจอทีวีเราก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ค่ะ
สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ของแถมตั้งเยอะกว่า แล้วมันต้องมีอะไรให้มากกว่าที่ขายปัจจุบันนะ
ใช่
อ่ะวันนี้ใครเปิดช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ ใครดูรายการคุยแซ่บ Show เมื่อกี้ดูคอนเทนต์ไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ปลาบปลื้มเรื่องความรักไปเนาะ
ใช่
ใครไม่มีคู่นี่แบบอืมอีกนิดนึงนะ อีกนิดนึงนะอ่ะสิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ขออนุญาตครับ ให้ดูโรงงานของเราก่อนจะขายของนิดหนึ่งครับ วันนี้ผมมาในนามของโรงงานในนามของบริษัทโนวาออร์แกนิคจำกัดมหาชน มหาชนคือแปลว่าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ครับ ลดราคาก็จริงแต่สินค้าต้องมีคุณภาพ
ค่ะ
เรามีแลบเป็นของตัวเองแบบนี้นะครับ เรามีเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือเป็นของตัวเองแบบนี้ ดังนั้นใครที่เปิดช่องวันใครที่ดูคุยแซบ Show อยู่ คุณจะได้ราคาตรงจากโรงงานในราคาพิเศษกับโปรที่ถูกที่สุดในรอบปีคือ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด แล้ววันนี้ขออนุญาตหยิบงาดำเอามาฝากทุกคนที่เปิดช่องวัน สามสิบเอ็ด อยู่ครับ งาดำจุดเด่นงาดำบาริสเตจุดเด่นของเราที่แตกต่างจากสินค้าทั่วไปคือ หนึ่ง ออกจากโรงงานมหาชนในนามของบริษัทและโรงงานคือโนวาออร์แกนิคจำกัดมหาชนครับ
ค่ะ
และความพิเศษอย่างที่สองครับ งาดำตัวนี้มีส่วนผสมของคอลลาเจนครับ ปกติเวลาคุณจะกินคอลลาเจนคุณต้องกินแยก แต่งาดำตัวนี้ผสมคอลลาเจนกับ ยู ซี ทู หรือว่าชื่อเต็มคือคอลลาเจน type ทู เข้าไป ดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องกระดูกข้อต่อลุกโอยนั่งโอยขึ้นบันไดก็ปวด
ค่ะ
ลงบันไดก็ปวดใช้ชีวิตประจำวันก็ปวดกระดูกปวดเข่าปวดข้อ ลองกินงาดำแบริสเนตที่ผสมคอลลาเจนดู และงาดำตัวนี้ครับมีดาราหลายคนร่วมรับประทานครับพี่ชมพู่ก่อนบ่ายพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยพี่โดโดยุทธพิชัยพี่ลูกศรก็รับประทานงาดำของเราอยู่นั้น มั่นใจถึงคุณภาพสินค้าได้
ค่ะ
หนึ่งกล่องราคาคือ ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
สองกล่องราคาทั่วไปถ้าไม่ใช่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด คือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท
ค่ะ
แต่พอเป็น สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ให้จ่ายแค่พันเดียวพอได้สองกล่อง แล้วก็ไม่พอครับขออนุญาตเบิกของแถมมาวางไว้ในรายการเลยครับวันนี้ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ใครเปิดช่องวันอยู่ช็อปยังไม่จุใจหรือว่ายังไม่เริ่มช็อปนะครับผมให้งาดำเพิ่มอีกหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องสี่กล่องเป็นหกกล่องกินหกเดือน
ค่ะ
จ่ายแค่พันเดียวแล้วก็ไม่พอครับเราบริการส่งฟรีอ่ะถามความรู้สึกทั้งสองท่านรวมถึงท่านผู้ชมเลยนะว่าหกกล่องครึ่งปีหกเดือนจ่ายแค่พันเดียวบวกส่งฟรีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
คุ้มมาก
ก
มากเนาะ
มันได้ราคานี้จริงเหรอคุณปอโอ้โหสุดยอด
จริงๆใช้ได้แค่สองคำกับสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดคือคุ้ม
ค่ะ
มากเท่านั้นเองใช้คำอื่นไม่ได้แล้ว
ค่ะ
อืม
เพราะมันคุ้มจริงๆ
ค่ะ
และในงบ หนึ่งพัน ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเนาะนี่คือของแถมเฉพาะกิจจากโรงงานโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนขออนุญาตเบิกของแถมเข้ามาเลยครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเนาะพันหนึ่งงาดำหกกล่องไม่พอใครที่เริ่มอายุมากขึ้นมันจะมีปัญหาเรื่องสายตาปัญหาเรื่องสายตามันเกิดจากอะไรครับบางคนอายุมากขึ้นตาพร่าตามัวน้ำตาไหลไม่รู้สาเหตุหรือบางคนโทษนะครับขับรถตอนกลางคืนเลนจากสองเลนปรับเป็นสี่เลน
อืม ค่ะ ค่ะ อา
แบบอัตโนมัติไม่รู้ตัวเนาะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
บางคนโทษนะขับรถตอนกลางคืนไม่ได้หรือกลางคืนใช้ชีวิตประจำวันแบบปกติไม่ได้เวลาอายุมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ซี แอล ตาโดนัทครับมีส่วนช่วยดูแลสายตาเพราะเราใส่ทั้งลูทีนนำเข้ามาจากอเมริกาโกจิเบอร์รี่และบิวเบอรี่หนึ่งกล่องสามสิบแคปซูลกินได้หนึ่งเดือนสองกล่องที่ให้ไปคือกินได้ทั้งหมดสองเดือน
ค่ะ
หมดหน้าจอแปดชิ้นกินได้แปดเดือนงาดำหกผลิตภัณฑ์ดูแลสายตาสองถามความรู้สึกพี่ย่าพี่เบนซ์อีกทีหนึ่งว่าแปดชิ้นพันหนึ่งบวกส่งฟรีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
คุ้ม คุ้มจนไม่รู้จะอธิบายยัง
อ่ะ
ใช่
ไงเลยค่ะ
คุ้มคุ้มจริง
มีที่เดียวที่ทำได้นะ ที่นี่แหละ
ที่โรงงานเองเนาะอ่ะขอวิดีโอโรงงานขึ้นมาหนึ่งรอบผมย้ำท่านผู้ชมนะครับว่าเรามาจากโรงงานเองและวันนี้เราจัดโปรสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดพยายามไปได้เรียกว่าไปทุกรายการให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้หนึ่งรายการที่เรามาคือคุยแซ่บshow
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ผมย้ำนะโรงงานของเราเป็นมหาชนครับในนามของบริษัทโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนนั้นคุณมั่นใจในคุณภาพของสินค้าได้และเวลาเป็นมหาชนนั้นมันจะมีการตรวจสอบได้คุณภาพต้องสูง
ค่ะ
ค่ะ
โรงงานของเราเป็นมหาชนแบบนี้นะครับเรามีแลบเป็นของตัวเองเรามีเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือเป็นของตัวเองและเรามีโกดังขนาดใหญ่ซึ่งต้องบอกท่านผู้ชมว่าเวลาเก็บอาหารเสริมไว้ในโกดังอ่ะมันต้องมีเรียกว่ากรรมวิธีการผลิตที่แตกต่างกรรมวิธีการเก็บที่แตกต่างเพราะดังนั้นคุณค่าทางสารอาหารหรือคุณค่าของอาหารเสริมมันจะหายไป
อา ค่ะ ค่ะ
แบบแบบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ใช่
ค่ะ
แต่พอเป็นโรงงานมาตรฐานสูงทุกอย่างมันถูกซีลมันถูกเก็บและเวลาส่งถึงบ้านท่านผู้ชมเหมือนคุณรับประทานจากสายพานโดยตรงย้ำนะครับงบพันหนึ่งสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดงาดำสี่ผลิตภัณฑ์ดูแลสายตาสองและเราบริการส่งฟรีคุณพ่อคุณแม่หรือบางคนไม่สะดวกโอนเงินไม่เป็นไรเก็บเงินปลายทางก็ได้
ค่ะ อืม ครับ
ของถึงหน้าบ้านเช็คของให้ครบก่อนว่าได้แปดชิ้นจริงหรือเปล่าและไม่มีการเก็บเงินปลายทางเพิ่มแม้แต่บาทเดียวนะครับหนึ่งพัน
ค่ะ
ก็คือ หนึ่งพัน ครับไปดูโปรรอบที่หนึ่งพร้อมกันทั่วประเทศครับวันนี้ใครเปิดคุยแซ่บshow
ค่ะ
ใครเปิดช่องวันสามสิบเอ็ดอยู่จ่ายแค่พันเดียวครับคุณได้งาดำหกกล่องได้ผลิตภัณฑ์ดูแลสายตาอีกสองกล่องหมดหน้าจอแปดชิ้นยืนยันว่าจ่ายแค่พันเดียวครับใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า แปด แปด แปดย้ำนะ หนึ่งพัน บาทบวกส่งฟรีครับงาดำหกกล่องกินหกเดือนผลิตภัณฑ์ดูแลสายตาอีกสองกล่องหมดหน้าจอแปดชิ้นกินได้แปดเดือนยืนยันว่าจ่ายแค่พันเดียวใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดใครจดเบอร์ไม่ทันทีมงานค้างเพจโปรไว้หน่อยฝากพี่ย่ากับพี่เบนซ์เชิญชวนแฟนรายการหน่อยว่าพันหนึ่งแปดชิ้นสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดมันคุ้มขนาดไหนครับ
อืม
แปดชิ้นน่ะ
คุ้มขนาดนะแปดชิ้นอะ
หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันหนึ่งพัน
ที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะราคาเนี้ย
ที่ไหนไม่ได้อีกแล้วเฉพาะคุยแซ่บโชว์กับสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับ
ใช่ ถูกต้อง
ใช่
อ่ะพี่เบนครับแปด
ค่ะ
อย่างที่
ชิ้นพันหนึ่งครับ
แปด ชิ้นคุ้มแน่นอน และอย่างที่เบนบอกอะ
ครับ
ยังไงกระดูกกับตาเสื่อมแน่ๆ
มันมาพร้อมกัน
มันมาพร้อมกัน
มันเป็นแพ็กเกจคู่จริงท่านผู้ชมแปลกเวลาอายุมากขึ้นน่ะทุกอย่างในร่างกายมันเสื่อมหมดแต่ที่เห็นผลชัดมากที่สุดคือสายตากับกระดูก
อืม ใช่ค่ะ
เพราะอะไรครับสังเกตจากคุณแม่หรือคนรอบกายเราก็ได้เวลาอายุมากขึ้นน่ะกระดูกกระเดี่ยวเดินขึ้นบันไดไม่เหมือนเดิม่
ใช
เวลาอายุมากขึ้นสายตาไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
มันมาเป็นแพ็กเกจคู่ดังนั้นเราจึงจัดแพ็กเกจนี้มาเพื่อให้แฟนรายการช่องวันสิบเอ็ดที่ดูรายการอยู่ณขณะนี้ได้ของที่มันตรงตามต้องการจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ผมย้ำนะครับหมดหน้าจอคุณจ่ายพันหนึ่งงาดำหกกล่องกินได้หกเดือนจ่ายแค่พันเดียวให้ผลิตภัณฑ์ดูแลสายตาอีกสองกล่องหมดหน้าจอไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มครับพันหนึ่งบวกส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็ได้ใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับเหลือเวลาประมาณนาทีครึ่งนะครับให้ดูโรงงานของเราตอกย้ำความมั่นใจอีกหนึ่งรอบผมย้ำแบบนี้ครับผมมาในนามของโรงงานโนวาออร์แกนิคจำกัดมหาชนมหาชนแปลว่าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ครับเฉพาะงาดำของเราผมย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามีดาราหลายคนร่วมรับประทานนะครับพี่ชมพู่ก่อนบ่ายพี่มนต์สิทธิ์พี่โดโด้พี่ลูกศรนั้นมั่นใจคุณภาพของสินค้าได้และตัว
ค่ะ
ซี แอล ตอนนั้นขอเสริมประกอบขึ้นมาอีกหนึ่งรอบเนาะเรามีส่วนผสมของโกจิเบอรี่บิวเบอรี่และลูทีนเรานำเข้ามาจากอเมริกาโดยตรงนั้นมั่นใจถึงสินค้าของเราได้ขอโปรรอบที่สองขึ้นมาเต็มด้านหน้าจอครับย้ำท่านผู้ชมแบบนี้นะงบพันหนึ่งครับงาดำหกผลิตภัณฑ์ดูแลสายตาสองใครสนใจจ่ายพันหนึ่งบวกส่งฟรีครับจำเบอร์ง่ายครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับอ่ะขอเพจโปรลงนิดหนึ่งนะและย้ำท่านผู้ชมว่าตัวงาดำของเราใครลุกโอยนั่งโอยนอนโอยแนะนำให้กิน
ค่ะ
และตัวนี้มีส่วนผสมของนะครับคอลลาเจนกับคอลลาเจน type two ครับช่วยดูแลกระดูกและข้อต่อโดยตรงนั้นครบจบเรื่องกระดูกข้อต่อต้องงาดำผสมคอลลาเจนและใครมีปัญหาเรื่องสายตาก็ต้อง ซี แอล ตาโดนัทครับให้กินฟรีอีกสองกล่องหมดหน้าจอยืนยันว่าจ่ายแค่พันเดียวใครสนใจเบอร์อยู่ตรงนี้ครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับขอโปรรอบที่สี่ขึ้นมาเต็มด้านหน้าจอนะครับย้ำนะครับงบพันหนึ่งก่อนงาดำหกผลิตภัณฑ์ดูแลสายตาสองและวันนี้ใครเบิ้ล หนึ่งพันสอง ชุดครับเรามีของแถมนะครับเป็นในส่วนของถั่งเช่าให้กินฟรีสี่กล่องเฉพาะวันนี้ย้ำนะใครเบิ้ลสองชุดถั่งเช่ากินฟรีอีกสี่กล่องหนึ่งชุด
โอ้
หนึ่งพัน ก็คืองาดำหกผลิตภัณฑ์ดูแลสายตาสองเบิ้ลสองชุดถั่งเช่ากินฟรีอีกสี่กล่องย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางกับโปรสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดครับ
โอ้โฮ คุ้มมา
โอ้โฮ
คุ้มจริงคุ้ม
ค่ะ
ก
จริง
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะพี่ป
ขอบคุณพี่เบนซ์ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
อ
พี่ยาครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับ
ค่ะดูแลสุขภาพกันนะคะทุกคน
ดูรายการคุยแซ่บ Show จบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ค่ะ บ๊ายบาย